สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆ กับน้ำเชียร์เด้อครับผมครับแนวทางได้ยินข่าวว่าน้ำเชียร์จะจับเลขให้เนาะพี่น้องเนาะครับผมไปถามน้ำเชียร์กันเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชี่ยกะ สีมา วิเคราะห์
ครับ
ไปนำกันกับพี่น้อง FC
ครับ
ค่ะ เลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
เลขล่าง
ค่ะ เลขล่างค่ะ แต่ว่าขันล่างไปบนนี่ก็บ่รู้เนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าจุดประสงค์ สิวิเคราะห์เลขล่างไปพร้อมกันกับเซียนที่เพิ่นปล่อยเลขเพิ่นก็สิเบิ่งเฮาคือกัน
ครับ
แล้วก็ พี่น้อง FC เพิ่นก็เก่งคือกันเพิ่นก็ซอยน้ำเชียร์วิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ผิดถูกมา ก็อย่าว่าน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
บางท่านเพิ่นก็อาจจะงงในดงเลข วิ่นพร้อมค่ะท่านผู้ชมสิเอาตัวใด
อืม
ล่างบน ทางช่องกะ บ่รู้คือกัน
ครับผม
ค่ะแต่ว่า ถ้าตอบว่าบ่รู้กะบ่แม่นเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ ก็สิอธิบายให้ฟังว่า สำนักใดเดินดีลางจังซี่ค่ะ
ครับ
สำนักใด เดินดีบนทำนองจังซี่ค่ะท่านผู้ชมก็สิให้ข้อมูลได้ ประมาณส่ำนี้ ค่ะถ้าว่า แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สำนักนี้ มันผันเป็นลายต่าง
ครับ
ค่ะ พันว่าผ้าตามสำนักนี้ เอาละ ข้อตกอีกแล้วค่ะทั้งที่เพิ่นเดินดีมาตลอดเนาะ
ครับ
คือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชมเลข เดินยาวมากก็อาจมีการสะดุดค่ะ งวด2เดินมา7อาจจะสะดุด2ค่ะพี่น้องก็อย่าหยุดตามเพิ่น
แม่นครับผม
ค่ะ เอาก่อนอื่นนี่ น้ำเชี่ยกะ ขอกราบขอบพระคุณทั้งปู ทั้ง เซียน
ครับ
ทุกท่านเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
ค่ะที่เพิ่นส่งแนวทางให้ทางช่องน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชี่ยกะสิมานำเสนอ เลขล่าง กับเลขบนโค้งสรุปของอาจารย์โยค่ะ
ครับ
อาจารย์โยนี่ก็ถือว่าเดินดีเด้อค่ะน้ำเชี่ยนำเสนอมา3งวดอาจารย์เน้นล่างเลขวิ่งตัวใดก็เข้าตัวนั้นค่ะเพียงแต่ว่าพี่น้องก็ ไปหาตัวประกบมาใส่เนาะ
แม่นอยู่ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะแล้วก็สิมีตัวเด่นล่าง น้ำเชี่ยก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะตัวเด่นล่างไผเขาดีสำนักใดเขาดีค่ะ เพิ่นอาจสิเดินมา3งวดงวดนี้บ่แน่เพิ่นอาจจะหลุด เนาะ
แม่นแต่ว่าก็ทำเป็นแนวทางให้เบิ่งเนาะครับผม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เว้า
เพื่อไว้
ที่ว่า เฮาเฮ็ดคลิปมาเฮาเห็น
แม่นครับผม
ค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นเข้ามา3งวด เพิ่นสิบ่หลุดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาเว้าตรงไปตรงมาเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ อัน จ้างพ่อค้าลอตเตอรี่เพิ่นก็เดินดีลางเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะอาจารย์โย่เพิ่นก็เดินดีเลขอาจารย์หาดใหญ่เพิ่นก็เดินดีพี่ประกายก็เดินดีแล้วก็ แม่ FC น้องจอกกลางเพิ่นก็เดินดีค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะเอา มาเบิ่ง เลข เน้นย้ำของอาจารย์โย่ก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะค่อยสิไปเข้าเรื่องเลขเด่นมาชนกันค่ะ อาจารย์โย่เพิ่นสรุปเลขลางมาให้เด้อค่ะเพิ่นก็วิ่ง ลาง7กับ9พี่น้องตามอาจารย์เพิ่นก็สิรู้ดีว่าอาจารย์ให้2ตัวล่าง วิ่งมา1ตัว2ตัวมา1ตัว
แม่น
เน้นให้ถูกพร้อม
เน้นตัวถูกความเด้อครับผม
ค่ะงวดนี้ก็บ่รู้คือกันว่าสิเป็นจังได
ครับ
ค่ะจะว่าพี่น้องก็ติดเพิ่นเน้นมาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ75ตัวเน้น71เป็นตัวรองค่ะ
ครับ
สำหรับรางเด้อค่ะ อาจจะมีอยู่ในนี้อาจเพิ่นสิเน้นผิดอาจสิไปออก ไม่ก็ได้เนาะอยู่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะอาจสิไปออก94ก็บ่รู้คือกันเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม เลขบนอาจารย์โค้งสุดท้ายอาจารย์เพิ่นให้บน1หามันก็แล่นลงลางแต่ว่าอาจารย์ก็จับลางอยู่
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ เพิ่นให้ โอ้เด่นบนเด่นล่างเลย7
แม่น7เลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ2ตัวบนเพิ่นให้01 03 06เด่น70ค่ะท่านผู้ชม 08 04ค่ะ3ตัวบนอาจารย์ให้170
ครับ
470ค่ะ370 3ตัวเพิ่นเน้นหมดตัวนี้
ครับ
ค่ะ เอาอันนี้คือสรุปของอาจารย์โย่เด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้เลขบนน้ำเชี่ยขออนุญาตเอาออกไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เอาออกไปก่อน เอามาลางเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้มาลาง
ครับ
เนี่ยเด้อค่ะ เบิ่งไปกับน้ำเชี่ยซอยน้ำเชี่ยคิดน้ำในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะไก่ครอบอยากให้พี่น้องได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะเอาเสี้ยนที่ เด่นๆล่างครับผมมาให้เบิ่งเป็นการสรุปไปในตัวนำ
ค่ะ ค่ะเอา
ครับมาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะเดี๋ยวจะเบิ่งไปก่อนเด้อเถ่า
ครับ
อันนี้สำนักแรกน้ำเชี่ยนำเสนอแต่เลขลางเด้อค่ะ
ครับ
สำนักแรกที่เพิ่นเดินดีคือพี่ประกายมี2กับ3 ค่ะ
ครับ
ต่อมา ก็เป็นอาจารย์หาดใหญ่
ครับ
อาจารย์หาดใหญ่เพิ่นสอบให้แต่ตัวเดียว
ครับ
ค่ะก็เดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันเพิ่นก็ให้1ค่ะก็เข้าค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยเอาเลขอาจารย์มา
กับมรดก
ใส่เลขมรดกปูเนาะ
ครับ
ค่ะ ต่อมานี่ค่ะอาจารย์ โยเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์โยนี่เดินดีนะค่ะลางค่ะ ตัวเน้นมักสิเขา สำหรับที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
ค่ะเว้าถึงว่าที่ผ่านมา งวดต่อไปนี่ มองบ่เห็น
แม่น
ค่ะอันนี้
ทำตามสถิติครับผม
แมนค่ะเว้าตรงไปตรงมาค่ะท่านผู้ชม อันนี้เดินดีพี่น้องก็รู้ค่ะพ่อค้าลอตเตอรี่คุณลุงลอตเตอรี่เพิ่นเดินดีล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมเดินดีล่าง2ตัวมา1ตัว คุณลุงบ่เน้นให้ค่ะ เดินดีล่างแต่ว่าบนนี่หลุด 3-4 งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ป้าเล็กงวดว่าหันกะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ค่ะ0กับ1ค่ะ นี่ป้าเล็กก็เดินดีพี่น้องเบิ่งแต่ตัวเด่นล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมก็สิมี1 2 3 4 5สำนักเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาหาสำนักปั๊บค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชี่ยขออนุญาตว่าง
รวบรวมมาแล้วครับ
เพิ่นสิลงเพิ่นสิไล่ตาบ่เนาะไล่ เพิ่นสิไล่ตาอยู่เด้อ เอาเก็บเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้องสิไล่ตาเอาบาน พี่ประกายมี2กับ3 พ่อค้าลอตเตอรี่มี5กับ6อาจารย์หาดใหญ่มี5อาจารย์โยมี7กับ9ป้าเล็กมี7กับ8ล่างอย่างเดียวแต่ว่าป้าเล็กไปได้บนล่าง
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ คือสี่สำนักนี่ ล่างอย่างเดียว ค่ะอันนี้เพิ่นไปบนล่าง
ครับ
งวดว่างหันอาจารย์ใหญ่เพิ่นให้1
แม่น
ค่ะ อาจารย์โย เพิ่นได้5
ครับ
ค่ะ อาจารย์โยเพิ่นได้5เนาะ พี่ประกายเพิ่นได้
พี่ประกายก็ได้หนึ่งครับผม
หนึ่ง
ครับ
พี่น้อง เกี่ยวกันไหมคะท่านผู้ชมบัดนี้
เกี่ยวกันจะมีจักตัวน้ำเชี่ยครับ
ค่ะ อันนี้ซ่อนกันเฮาตัด8ออก7ออกก่อนเนาะ
แมน
กะเหลือตัวหนึ่ง
หาส้นแล้ว
ค่ะหาเฮาตัดออกก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะหาเฮาตัดออกตัวหนึ่งตัดนี่บ่แม่นถิ่มเด้ค่ะเพราะว่ามันซ้อนกัน เนาะ
ครับ
ค่ะก็เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7เหลืออยู่7ตัว เหลืออยู่7ตัว น้ำเชี่ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เด้อค่ะ สายแข็งลางเพิ่นให้ดับ8น้ำเชี่ยขอตัด8
สายแข็งแรง
สายแข็งลางเพิ่นให้ดับ8ค่ะ
ครับก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ถ้าพี่น้องบ่ได้มักน้ำเชี่ยก็เอา8ลางก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็สิเลี้ยงได้ละเท่าวันนี้ บอกข่อยมาแม่
สองครับผม2 3 5ครับผม
เอาจับกันก่อนเนาะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยเอา6 2
ครับ
6 2 6 3 6 3 6แล้วก็6 5บ่เท่า
6 5
6 5แล้วก็7 2 7 2แล้วก็9 2 9 2
7 3ครับผม
7 3ตัวใดอีกเท่า
9 3
9 3
แล้วก็2 5
2 5 5 2 2 5ก็ได้เท่า
5 2ครับผม 2 5ก็ได้ครับ
2 5
แล้วก็35เรียกว่า53ครับผม
3 5หมดแล้วบ่ หมดไปค่ะท่านผู้ชม หมดไปเท่า
อ๋อแล้วอีกแถวหนึ่งครับ75
9
75แล้วก็95
7 5แล้วก็9 5โอ้ หลายอยู่ดิ
หลายอยู่6 9อีกน้ำเสีย
6 9อีกบ่
ครับ6 9 6 7อีก
6 9 6 7
เนี่ยแหละพี่น้องเนาะจักหางครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13คู่ค่ะ13คู่คันแม่นลางอยู่นี่ คันเข้าคุ้ม
ครับ
ค่ะ
13 หางเลยครับผมล่างอย่างเดียว
ค่ะพี่น้อง FC ตัดซอยน้ำเชียในเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นเกี่ยวกันมันเข้าค่ะ
จังไดก็ต้องมีให้เห็นเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
น้ำเชียขอโทษหลายๆค่ะท่านผู้ชม
8ติ
8ค่ะ8เด้อค่ะท่านผู้ชมดับล่างเพิ่นว่ามาจังซี่ถ้าพี่น้องบ่เอากับน้ำเชียก็เอาเพิ่นมาวิ่นอยู่นี่เด้อค่ะเอามาวิ่นอยู่นี่ค่ะ
ครับ เอาลองเบิ่งครับผม
นี่เด้อค่ะสิได้ประมาณนี้ พี่น้องตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาน้ำเชี่ยกะ ลางเป็นลางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับลางเป็นลางได้ครับพี่น้อง
ค่ะ คันเขาสิไปบน กับบ่รู้เนาะ
ครับ
ค่ะ ไปบนกับบ่รู้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอา พี่น้องเพิ่นมักแบบนี้เพิ่นขอมาเพิ่นอยากให้เฮ็ดคือปีที่แล้วถ้าน้ำเชี่ยมีเวลาว่างก็สิเฮ็ดเลข3ตัวส้นกันแน่เพิ่นก็อยากเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นเคยได้ค่ะ
แม่นครับผม
บางเที่ยเพิ่นก็เสียเวลามานั่ง เพื่อสิรวบรวมตัวเลขเด่นคือจังเฮาค่ะบางเที่ยน้ำเชี่ยว่างน้ำเชี่ยก็จะค่อยสิได้มาเฮ็ดให้ค่ะแล่นนำเลขให้พี่น้อง FC ค่ะ
ครับ ก็ลองเบิ่งครับผม
เนาะ
ล่าง บางเทียก็เบิ่งหลักนี่ได้ครับพี่น้องเนาะอย่างเช่นพี่ประกายเพิ่นก็หลัก10ครับผม
แต่ว่า ค่ะ
ก็ลองเบิ่งครับผม
ค่ะสลับกันก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
สลับกันก็ได้
ค่ะ แต่ว่าพี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้ำเชียในเด้อค่ะทั้งหมดมี13คู่เด้อค่ะ
ครับ
ถ้า8มันมาลางกะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC กับเซียนที่เพิ่นให้8ลางเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่า น้ำเชียก็มีสายของน้ำเชียคือกันเพิ่นส่งให้ค่ะ
ครับ
8ดับล่างค่ะ บ่รู้คือกันว่าสิอยู่บ่งวดนี้ ค่ะอย่าเสียหลายเด้อค่ะ
ครับเป็นแนวทางเบิ่ง
แมนค่ะผิดถูกมากก็อย่าว่ากันค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียนำเสนอกะให้พี่น้อง เพิ่นบ่มีทางเลือกจักสิเอาสำนักใดหม่องใดค่ะ
แม่นอยู่ครับผม
กะ เฮ็ดเต็มความสามารถน้ำเชียก็อยากให้พี่น้องถือค่ะท่านผู้ชมซอยน้ำเชียวิเคราะห์ไปนำกันค่ะตัวเลขก็บ่แม่นว่าง่ายๆที่ว่าเฮาสิถือคันบ่แม่นดวงอีหลีค่ะถ่ายคลิปแล้วน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณทางเซียนทางปู
ครับ
กับพี่น้อง FC ซอยตัดกันในเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โชคดีในงวดวันที่1พฤศจิกายน65สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ